โอ้ยร้อยมันต้องเป็นวันของเรา มันต้องเป็นวันของเรา จัด คำเตือน วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้อยู่กับอโรมานะ เช่นเคยนะ จัดไปนะ จัดไป2ไม้แล้วนะท่านผู้ชม ไม้นี้เข้ามาแล้วครับ45โอ้โห แจ่มแมวกันเลยทีเดียวเชียวนะ จัดไปครับ ไม้นี้ สุดจริงครับเบ็ด9นะ โอ้โหโลเต็มจอ โอ้โห69 บาท โอ้โหทุน55นะ ของจริง จัดไปนะโอ้โหองุ่น โอ้โห free spin เข้าได้ครับช็อตนี้ รู้เรื่องเลยนะท่านผู้ชม โอ้โห free spin 10ไปเลยถ้างี้ 10 ครั้งไปเลยนะ free spin โอ้ย130 38ของจริงนะ ไปครับ โอ้โห ไม้แรกก็เข้ามาแล้วครับ24 บาท โอ้โหเจ็บกัน บวกกันยับยับเลยนะฮะท่านผู้ชม จัดไปนะ แบบ เฟี้ยวมากๆเลยนะท่านผู้ชม คือเข้าดีอ่ะเข้าดีเวอร์ นะถ้า ช็อตนี้10 ครั้งเลยฮะท่านผู้ชมฟิลิปปินส์ จัดไปนะครับ รู้เรื่อง แบบนี้นะ ใช้ได้เลยนะ เข้าอีกแล้ว ของจริงจัดๆนะ โอ้โหช็อตนี้ รู้เรื่อง นะฮะ รู้เรื่องกันเลยทีเดียวเชียวนะช็อตนี้ ก็จัดกันไปแล้วนะครับ399รู้เรื่องนะ ช็อตนี้ก็ต้อง ขอเพิ่ม bet หน่อยนะ ไม่ไหวจะเคลียร์นะ บวกมาแล้วนะจะอยู่ bet เดิมก็ไม่ได้นะ จัดไปนะ bet 15เลยนะ โอ้โหไม้เดียว bet 15ของจริง จัดไปนะ100 100ไปครับ มือรีบไปหน่อยนะไปกดยืด จัดไป หวดกันยาวๆ จัดไปครับ สาดกันไปหนักๆนะ โอ้ยตอนนี้บวกมาเยอะจัดโอ้โหช็อตนี้105 บาท สวยงามครับช็อตนี้ เข้ามาแล้ว120ของจริงนะ โอ้โหทุน55นะตอนนี้บวกมา570นะ จัดไปครับ bet 30เลยนะฮะ ของจริงอยู่แล้วนะฮะ ไปครับ จัดไปครับ เป็นไง เป็นยังไง มันเป็นยังไงนะ กดหยุดช่วยเลยนะช็อตนี้ ไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆ จัดไปครับจัดไป bet 30นะ ใส่กันไปรัวๆนะฮะท่านผู้ชม แบบจัดไปแบบหนักๆนวงๆหน่อย จัดไปครับ ของจริงอยู่แล้วนะฮะ จะไม่เข้าก็ใส่อยู่อย่างนั้นนะ มาแล้วไม่เข้าได้อย่างไรล่ะ ช็อตนี้องุ่น เสียดายใจกันนะลายนี้ มาแล้วพูดถึงใจกันใจกันมาแล้ว เข้ามาอีก ไม่เข้าเลยนะช็อตนี้ เหลือ300กว่าแล้วนะฮะจากได้มา500ฝ่าไม่ถอนนะ จัดไป อย่าย่อท้อนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ จัดไป ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะท่านผู้ชม มาแล้วครับ free spin มาแล้วครับ มาแล้วครับ free spin มาแล้ว ของจริง จัดไปนะ ไม้โอ้โห เข้ามาอยู่10 บาท เห็นแล้ว จืดเลย จัดไปนะ มา10 บาทก็ยังดีนะ จัดไปครับ ใส่กันไปรัวๆครับท่านผู้ชม จัดไป จัดไป จัดไปนะ ยอด ทุน55นะ ถอนเท่านี้ก็ดีใจแล้วนะ จัดไปนะ หมดจนได้นะ พอนะ ไปครับ กดไปเรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชม มันต้องเป็นวันของเรา มันต้องเป็นวันของเรา จัดไปนะ โอ้โหช็อตนี้ 1,030รู้เรื่อง โอ้โห 1,200นะ ลาไปก่อนนะท่านผู้ชม